จากคอมเมนต์นี้นะครับ มีน้องคนหนึ่งนะบอกว่าพี่แจก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรให้หน่อย เราก็จะทำการแจก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะ แต่มีข้อแม้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม ถ้าคลิปไหนถึง สามสิบ ไลค์นะครับ เราก็จะทำการแจก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรทันทีนะครับ ก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ของเพื่อนๆไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ จะได้ถึง สามสิบ ไลค์ไวๆนะครับผม แล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel นุนินะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มตู้ Lucky Royal นะ ก็ตู้ Lucky หินแปลงร่างครับ กดเข้ามาครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ เป็นแนวนินจานะครับผม ตอนนี้เรามีหินแปลงร่างอยู่ สอง อันนะ แต่ยังไม่มีพิมพ์เขียวนะครับ ไปดูซิว่ามีเซตไหนกันบ้างนะครับผม เป็นแพ็ค Q Spark Gamma นะครับผม แล้วก็ Q Spark Lava Q Spark Freeze นะครับผมแล้วก็แพ็ค Q Spark Lightning นะ เป็นสีเหลืองนะ เป็นชุดที่ใช้พิมพ์เขียวแล้วก็หินแปลงร่างน้อยที่สุดนะครับผม ก็ใช้พิมพ์เขียวแค่หนึ่งอัน แล้วก็หินแปลงร่างสองอันนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ มาเปิดหมุนกันเลยดีกว่า เรามีบัตรฟรีอยู่ ยี่สิบ ใบนะ กดมาเลยครับ ห้าครั้งแรก ได้ไหม รัวๆอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห อาหารสัตว์ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยไหมล่ะ เกลือล้วนๆครับผม สำหรับ ห้า ครั้งแรกนี่บอกเลยคำเดียวว่าอย่างเค็มอะครับ จัดไปครับครั้งที่สอง มาเลยฮะ มาไหม โอ้โห เลย เลยซอยทุกคน เลยซอยไหม จะได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ อือหือ เกลืออีกแล้วครับผม ครั้งที่สองนะ ตอนนี้เหลือ สิบ ใบนะ สำหรับบัตรฟรีนะครับ จัดมาอีกครับ ขอสักหนึ่งครั้งเถอะครับ มาไหม โอ้โห เลย เลยอีกแล้ว มันออกยากจริงๆครับผม จังหวะนี้ กดตกลงครับ และเหลือ ห้า ครั้งสุดท้าย ขอเลยครับ พิมพ์เขียวนินจามหาธาตุ จัดมา ห้า ครั้งสุดท้ายแล้วครับ มาไหม โอ้โห เลย ไม่ใช่เลยนะครับ มันไม่ถึงนะครับผม ไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวเราลองเปย์เพชรสัก สองร้อยเจ็ดสิบ เพชรแล้วกัน
ว้าว
จัดมาเลยครับ เพื่อจะต้องเสียเพชรนะ มาไหม โอ้โห ไม่ได้นะครับผม ขอสักหนึ่งอันก็ยังดีนะครับ จี เอ็ม เรียบร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ เพชรไป ครั้งสุดท้ายแล้วครับ ไม่ได้นี่ถือว่าเกลือมากฮะ โอ้โห เลยอีกแล้ว What What โอ้โห โคตรเกลือครับผมสำหรับ อี พี นี้ เราก็ได้ทำการสุ่มไปทั้งหมดก็ สามสิบ ครั้งนะ ไม่ได้เลยสักครั้งนะครับ ขอแค่อันเดียวนะครับผมสำหรับพิมพ์เขียวนินจามหาธาตุนะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับผมเอาไว้วันหลังมาสุ่มใหม่นะ ใครที่สุ่มได้ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมมีเทคนิคอะไรที่สุ่มได้นะ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับผม เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย